ว่าจังใดเพิ่นเห็นเลขบ่
จ้ะจ้ะครูพระอาจารย์เพิ่นมาสี่ให้แนวทางเดียวกันบ่ค่ะ
ตัวใดค่ะ
แจ้งได้กันบ่
เพิ่นว่าตัวใด
เป็น
ใส่ตัวใด
เป็นสองเป็นเจ็ดเป็นห้า
เดี๋ยวขอเบิ่งนำแหน่
นี่เจแล้ว
ใส่
ถ้าเบิ่งในกล่องมันก็จะเห็นสวยๆเลย
ตรงใด
อ่ะ เกลองสังเกตดูเกเห็นยังบ่
ตรงใด ตรงต่ำตรงสูงตรงเทิง
ตัวขาวๆนะขีดขาวๆนี่
โอ้กล้องนั่นแจ้งเนาะกล้องเจ๊แดงบ่แจ้ง
จ้ะ นี่ เจแดงเห็นเป็นตัวใดคะนี่ละที่พระอาจารย์เพิ่นพามาเบิงมาซองไผมาเพิ่นกับพามาจ้ะ
นู่นบ่
เป็นเลขห้า
ค่ะหางามงาม
โอ้ยกล้องเจ๊แดงคือจัง
แม่นจ้ะ
นี่หานี่เจ็ดนี่สอง
กล้องเจ๊แดงมืด
เจ็ดสองห้าพระอาจารย์เพิ่น
โอ้อยู่ในกล่องมันเห็นเนาะ
บอกไว้นี่ นี่เจ็ดนะ
จ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
หาเกินเจ๊แดงหาเกิน
หางามๆเนาะ
ค่ะ
หาด้วยตาเปล่าก่อนท่านผู้ชมหาเบิ่งดูเพิ่นบอกว่าเจ็ดสองห้าอยู่ต้นไทร
ของเก้ก็เห็นคือกันตัวค่ะนั่นน่ะ
บ่ บ่ตัวเจ๊แดงตาบ่ดีเองบ่
หาใหญ่ๆ
ค่ะ
นี่บ่ตรงนี้บ่
ค่ะขาวขาว
เลขหาใหญ่ๆ
ขีดขาวขาวนะคะ
เป็นเจ็ดนี่บ่นี่บ่
ค่ะ นี่ล่ะ
อ๋อ
อาพระอาจารย์เพิ่นกับผ้ามาเฮ็ดบอกเขาก็
บ่
ค่อยหูจักสังเกตนะคะ
อ๋อโอ้แม่นแม่นแม่นเห็นแล้ว
จ้ะเห็นตัวใดบ่เนี่ย
เห็นเห็นตาเปล่าบ่ได้เห็นในกล่องเลยในกล่องนี่ตาลาย
ค่ะ ค่ะถ้า
ตาบ่ดี
ถ้าเพิ่นบ่บอกกับสิบ่ฮู้สังเกตดอก
เห็นเป็นเจ็ด
หาตัวใหญ่ค่ะ
อ๋อ
ห้าเจ็ด
เห็นแต่เลขเจ็ดอยู่ตอนนี้นะ
เห็นยังอีกเจ๊
ยังยังเห็นเป็นเลขเจ็ดก่อน
เดี๋ยวขอให้ ชัดๆให้เปิดหูเปิดตา
ให้พิจารณากัน
ค่ะ
แม่นเนาะ
ตาบ่ดีแหมใส่แว่นตาอยู่
เปิดตาให้เห็นแจ้งแจ้งชัดๆเนาะ
แม่นจ้ะ
สิได้มา
หมู่เพิ่นว่าตัวใดนำก็สิว่าตัวนั้นล่ะ
ถ้ามีโชคก็สิได้มา ทำบุญนำ
ถ้ามีโชคก็สิได้กลับมาทำบุญนำปู่
เจ็ดสองห้า
ค่ะ
ซื้อได้บ่น้อเนาะ
ขาวต่อมาจากปลายหาก็คือเลขเจ็ดที่ลักสั้นๆ
อืม
บ่
เห็นบ่
นั่นน่ะ
เนี่ยที่ทัดที่ทัดจากเลข
อืม
อ่า
หามานี่ตรงมุมๆนี่ขาวๆมองปลายๆน่ะ
ค่ะ เอาเอาร่วมดูป่ะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นบ่นี่
อืม
มองภาพร่วมเป็นยังค่ะ
ขาวๆน้อยๆนะเนี่ยเจ็ดหาเจ็ดจ้ะ
เบิ่งท่านผู้ชมเบิ่งตัวใด
จ้ะ
เห็นบ่นี่
เป็นตัวใดคอมเมนต์มา
เจ้
ขาวๆน้อยๆตรงนี้
บอกแหน่ ต้นมะเดื่อเนาะ
เห็น เห็นเป็นยังก่อนค่ะ
โอ้บ่แม่น
ห้าเจ็ด
เห็นเป็นเจ็ด
ต้นไทร
เจ็ดห้าเจ็ด
ต้นไฮ
แม่น
อืม
บ้านนอกเขาเอิ้นต้นไฮ
อ้าว
เบิ่งบ่คือกันคือว่าล่ะเนาะ <laughs> ต่างคนต่างแม่น
ค่ะค่ะมัน กระบุญไผโศกมันเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าเลขห้านี่ตัวใหญ่เมืองเกิงเลยล่ะ
อาจสิเห็นบ่คือกัน ค่ะ
เจ็ด
สวยมากเนาะงามงาม
เจ็ด
แม่น
เลขค่ะ
ห้าห้าเป็นตัวใหญ่แม่นบ่
จ้าตัว
ห้า
เดี๋ยวนี้เห็นแต่เจ็ดกับห้าบ่
ใหญ่ๆทั้งใต้ทั้งใต้เจ๊
ห้าตัวใหญ่เลยนะ
มองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะ
บ่
ฮะ
แต่เลขห้านี่งามชัดกว่า
ยัง
บ่
แม่น
หมู่ค่ะ
สวยๆนั่นเด้นั่นเด้นั่น
บ่
เลขห้าตัวใหญ่
เด้นั่นเด้
อ๋อ
เมืองเกิงเลย
ที่ที่ชัดๆก็คือเลขห้าค่ะ
เลขห้ากับเลขเจ็ด
บ่ เลขเจ็ดเจ๊แดงเห็นแต่เลขเจ็ดชัดแจ๋วเลย
เลขเจ็ดตอนนี้ก็เห็นชัด
นี่เจ๊มาเบิ่งอยู่กล้องหนู นี่เลขห้า
อ๋อแมนแมนเห็นแล้ว
จ้า
อ๋อนี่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 
สวยมากเลขห้า
แม่นบ่
อ๋อพี่หาตัวขาวๆใหญ่ๆตั้งใต้
นี่จ้านี่
แม่นจ้ะ
จ้า
อ๋อท่านผู้ชม
ตัวขาวๆใหญ่ๆน่ะเลขห้า
งาม
ขาวๆใหญ่ๆตัวนี้เสร็จละมือ มือพันกล่อง เอามือพันกล่องตัวนี้ อ๋อเห็นแล้วสั่นเห็นแล้ว
นี่ค่ะ ชัดป่ะค่ะ
เห็นแล้ว
กล่องแล้วแก่อยู่แล้วเนาะ
อืม
ตัวน่ะเลขเจ็ดโอ้โห
เห็นแล้ว
นี่นะ
งามบ่
ตัวใหญ่
งาม อืม มันแม่นอีหลีโอ้ยสัตว์หลายเนาะ
นี่ละที่ที่พระอาจารย์เพิ่นพามาเบิ่งเนาะ
เห็นแล้ว อ๋อ
หืม
เป็นสีขาวลายใหญ่
ๆมุมมุมมุมนี่น้อยๆก็คือเลขเจ็ดนี่
อ๋อเลขสองเลขห้าเห็นแล้วบัดนี้เป็นแล้ว
เด้
อืมมุม
เป็นแล้วค่ะท่านผู้ชมมัน
อืม
แม่นแม่น
เป็นไง
จุดสีขาวตรงกลางเรื่อยๆลงมาเป็นเลขสอง
สัตว์หลายเด้อ เจ็ดห้านะสัตว์หลายเจ็ดห้า
แล้วตรง
กล่องแล้วแจ้งแจ้งเนาะ
ข้างล่างเป็นห้า
เดี๋ยวเห็นแจ้ง
เบิ่งอยู่ในกล่องนี่จะเห็นชัดมากค่ะ
ห้า อ๋อเห็นแล้ว
เจ็ดห้านี่
สองห้า
ชัด
เจ็ดสองห้า
แต่เลขสองนี่มันสิตัวใหญ่หลายยาวเลยนะคะ
แมนแมน เลขสองสีใหญ่ขอดหัวใหญ่ยาวลงมา
แม่นนั่น
อ่าตามเลขขาว
ยาวลงมาเกือบฮอดเลขห้าเลยค่ะ
นึกว่าตัวน้อยๆเป็นตัวหมึกใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
เป็นตัวบักใหญ่
เป็นตัวหมึกใหญ่
ก็เลยเป็นแบบว่าเอออาผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่เด้อซั่นดอกแต่ว่าผู้ขานี่เชื่อเพราะว่าผู้ขาเห็นกับหูกับตาเลยว่าจั่งซี้
อ๋อ ประสบด้วยตนเองเนาะ
จ้าประสบด้วย
เจอมา
ก็เลย
ตัวเอง
กับตัวเองนะคะท่านผู้ชม
เชื่อ
จ้า
กับแก่กับเว้าได้ก็เป็นอันที่มีหันหัวพร้อมโอ้ยต้องถามปูด้วย
บ่ กับแก่ก็เว้าได้แม่นบ่ ฮะ กับแก่ก็เว้าได้บ่
ตั้งแต่ทำวัดเสร็จแล้วครับ
หัว คนหัว
โจโคอยู่นี่แหละเนี่ยติดนี่แหละ
ค่ะ โอ้
อ๋อ
ฟังจน จบ จนสวดจบ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่ามือเราก็บ่มีเนาะพระอาจารย์เนาะมือเราก็ก็เป็นตุ่มเนาะเออเป็น
ขาบ่มี
เนาะ
เป็นเป็นบ่มีเป็นเป็นยกขึ้นให้เบิ่งอยู่เดะจั่งซี้ล่ะ
เอาอีพอแขนขาดบ่พอขึ้นยกเทเวขึ้นในห้องสัง
อ๋อ อ๋อเพิ่นเป็น
กับแก่
จ้า
อ๋อ
ฮ้องเอะเอะเอ้ยพระบวชใหม่จนเต้นใส่กันบ่ฮู้เลาหัว
เอ
บ่
อยาก
ย่าน
บ่
ว่าเคยได้ยินมาก่อนพระ
จ้า สามสามองค์นั่งอยู่นี่พระอาจารย์เราก็นั่งอยู่หันทำวัด
อืม
ค่ะ
แลงเนาะ
ค่ะ
เพิ่นสอนขนาดฟังตาลุกเร็วเลยอยู่อ้ายผมอยากจะกับแก่ว่าซั่น
เออ
ฮ้องก็ฮ้องแห้งโพดแห้งเหลือหัวแม่น่ะหัวแม่ว่าซั่นเคย
บอก
บ่
หัวแห้งเลยบอกปู
ได้ยิน
กับแก่หัว
โอ้กับหัว <laughs> นั่นแหละ
อุ้ย
จ้าเลา
หัวดัง
กับกับแก่กับแก่
อ๋อ อ๋อ
เสียงดังแห้ง
ปาดกับแก่เว้าได้
โอ้ยมือยอดเย้ยแม่สาวนี่แฮงคักตัวพากันนั่งอยู่พุ่น มันดีใจหลายว่าไว้พอว่า อันไว้พอว่านานเลขไฟคือเฮาแล้วนะสามสามเพิ่นน่ะ มาออกหกสี่โอ้เพิ่นเยาะเย้ยกูตัวเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นเว้าที่หลังเพิ่นเยาะเย้ยกูตัว
เลานั่นอยู่จังว่าเลาก็โอ้ยหลายอย่างจังว่าได้ลงไปหาผู้นั้นแต่ว่ามื้อนี้
เห็นแล้วบ่
อยู่
เห็นแล้วบ่ข้างในน่ะ เออเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นให้
ค่ะ
เออไปเบิ่งต้นให้ไป
จ้า
มามาเอาคุยกันกับเพิ่นกันก็ได้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นให้
จ้า ไปก็ไปเบิ่งนำปู่เฮา
ไปเบิ่งเลขต้นให้น้ำปูเนาะ
เอาไม่ต้องกันก่อนจะคุยกัน
เออ
ตามปู
เอาแล้วบ่ได้เขาไม่ได้มูแบบผู้สกล คนสกลไหม
หนุ่มสกล
หนุ่มหน้ามนต์คนสกล
คนสกล
เห็นปะ
พหัส Channel
ชาแนล
พหัส Channel ค่ะ
หนุ่มหน้ามนต์คนสกล
มาเอามาพี่เอามาพี่เออ มาพี่
คนสวยเดินมานี่ลูก
เป็นบุญเนี่ยเด้อจังเห็นเนาะ อันเห็นต้นโพอยู่เนี่ย
เอาเบิ่ง เอาเบิ่งแถบนี่เด้อ
ดู
เห็นตัวยังบ่นี่
ต้นไทร
แถบนี่นะ
จ้ะ
อ้าวลองเบิ่งดิ
แถบแถบนี่แถบเดียวมันบ่คะ
อ่าลงมานี่เห็นหยังบ่
เห็นหยังเมื่อกี้
เอาเห็นบ่ นะเอาเห็นบ่ เอาเห็นหยังบอกมาเลยเห็นตัวเห็นอีหยังบอกมาเลย
เห็นหยัง
เออใครเห็นหยัง
เห็นเห็นเจ็ดค่ะ
เห็นเจ็ดอ่ามีคนเห็นเจ็ดอ่ะเห็นหยังอีก ฮะเห็นหยังเห็นหยังบ่
ด้านเห็นเยอะเดี๋ยวกันนะฮะเออเห็นเจ็ด
เห็นเจ็ด
หัน
เห็นสองค่ะปู
เห็นสองอ่าเห็นหยังอีกก่อนมันสีอีกตัวนึงอ่า
เห็นห้าค่ะ
เห็นห้า
เอ้าบอก
อ่า
หาตัวใหญ่ๆนี่เดือน
เอาเอา
ตั้งแต่
อ่าเบิ่งเด้อ
ตัวใหญ่
จ้ะ
ว่าสองอยู่ไส
สอง
สองเห็นปะ ไล่ลงมา
จ้ะเงา
เห็นปะ
จ้ะขีดเงา
เนี่ยห้า
ปูให้เบิ่ง
เห็นปะ
ค่ะ
เนี่ยนี่ห้าเจ็ดโพอยู่นี่นี่
ค่ะ
เห็นปะ
ค่ะ
เห็นปะ
สอง
แต่สองอยู่เทิงค่ะ
เออคือสองหัวใหญ่นี่
ค่ะ
ลงมานี่ เลขห้า นี่เลขเจ็ดอยู่
เจ็ดห้า
จากมือ
สองเจ็ดห้า
เออ
โอ้ยเลขห้าเห็นชัดหลาย
ถ้าเพิ่นเปิดตาก็เห็นเห็นหลาย นี่เจ็ดก็เห็นชัด
สาธุปู
จ้าเลขเจ็ด
แต่สองนี่มันเป็นเป็นคู่
โอ้อยู่เทิงใหญ่
จ้ะ
โอ้ยเจ็ดสองหามันเนาะปู
เออสองเจ็ดห้าคือสอง
สองเจ็ดห้าจ้ะ
คือคือเลขเจ็ดนี่หัวตะออกเมื่อวานนี่
โอ้ปูบอกเลยคนหัวลุก
เลขสองเลขสองกับเลขห้าอันกลุ่มไหนขึ้นมาก่อนหมู่เออกลุ่มนี่ได้ถามหาแม่แดงเอ้าแม่แดงคือว่ามา
มา
เออ
อุ้ยเลขห้าตัวใหญ่หลายปู
เออนั่นแหละ
ให้มันมาน้ำเพิ่นเด้อ
มาดล่ะเดี๋ยวเห็นสองหาสัตว์
ตอนที่เราเห็นเห็นเห็นโลกเจ็ด
ค่ะแม่นแม่น
ปู
ยังเด่นขึ้น
เด่นขึ้นเลย
เออให้ลูกหลานส่งมานะเด้อปู
ปูพ่อปูเอาเจ็ดสองหานี่ยังคนลุกหัวคนหัวลุก
อันนี้คือแต่ตะกี้แต่ตะกี้ที่ออกครั้งแรกเห็น หก
ค่ะ
เห็นปะ
ค่ะ
เห็นปะ
ค่ะ
เนี่ยเก้าอยู่นี่
อืม
มันออกเก้า
เก้าหกเจ็ด
อ่า
ค่ะ
เก้าหกเจ็ดอ่าห้าหกเจ็ดแล้วมาเก้าหกเจ็ด
แปลว่า แปลว่าเขากับปีนเอานี่นี่บ่คะเออ
เออ ต่อมาก็มาสองห้าแปดอยู่นี่ข้างล่าง
ค่ะ
สองห้าแปดตรงๆแต่แต่เลขแปดมันยุบลงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่ยุบลงไปแล้ว
แต่งวดนี้สิเป็นสอง
เลขนี้ครับที่เห็นนี่ก็คือสองเจ็ด
สองเจ็ดห้า
สองเจ็ด
วันนี้คือสองเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดสองห้า
คือคือใบที่เจ้าเห็นนั่นเดีครับใบใบที่เจ้าเห็น
เนาะใบไม้เห็นเดือนเก่าบ่มีคนเห็นเฮาเห็นสองหา เนาะ
สอง
บอกเจ็ดสองหาคนหัวลุกจัดตักซะบ่
คือออกตรงๆงวดงวดสองหาหาแปด
สองเจ็ดวันเกิดอย่าลืมนะ
บ่แม่น
แล้วมางวดต่อมานี่งวดต่อมาเพิ่นให้
สาธุเลยสิได้ไม่กินมา
เพิ่นให้หกเจ็ดหาหรือเปล่ามันออกสะบางคนก็เห็นสามบางคนก็เห็นสามอยู่ข้างบนงวดก่อนนะเห็นสามอยู่ข้างบนแต่เจ็ดแต่
อ๋อหวดสามเจ็ดหา
แมนงวดที่ออกหาสามสามหา
อ๋อ
แต่อีพอเราให้แปดหกหาอันนี้มันออกหกเจ็ดหา
ค่ะชัดแห้งเนาะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นบ่
อย่าขาเนี่ยมือเก่ง
ปูปูปูเอามือขีดให้เพื่อนเนี่ย
เอามือขีด
เอามือบอกเพื่อนเนี่ยค่ะเพราะว่ามันไก่
เลขสอง
ค่ะ
ลงมา
ค่ะ
มามาหอดหอดปลายเลขหาเลขหาลงมา
ค่ะ
อ่าอันนี้เลขเจ็ด
แปลว่าแปลว่าต่อกันแม่นบ่คะต่อกัน
เจ็ดสองห้า
กับหางามงาม
เจ็ดสองห้า
แต่มือหันขึ้นสองหามันว่าปูมือหัน
อ่าสองสามมือที่แล้วขึ้นสองหาเนาะ
เจ็ดยังบ่ขึ้น
เข้ามา
ตัวหนึ่งบ่ทันได้ขึ้น
คือตัวเกียรตินี่บ่ทัน
ตัวเกียรติบ่ทันขึ้น
บัดนี้โยมแม่ซื้อก็เลยเอาอันนั้นมาให้ตอนเช้าก็เลยมาเบิ่งขึ้นเจ็ดขึ้นมาโอ้ขึ้นมาเลย อันนี้ใช้วิจารณญาณ
เนาะวิจารณญาณในการรับชมรับฟังแต่ว่าก็ให้โชคมาแล้วเนาะ
คือให้มาแล้ว
ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สองหาแปดตัวตรงที่พ่อให้สองหาเก้าอันนี้ออกสองหา
อ๋อมีหนาแล้วก็จะว่าสองห้าเก้ามันดังมันมาออกลูกว่ะบัว
อันคือสองหาเก้าไปซื้อไส้กับอะไร
ค่ะแม่แม่
แต่ว่าเพราะอาจารย์สิบเพราะว่าสิได้ยก
ค่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละ
ขอให้มาชมบารมีวัด
นี่แหละที่พญานาคที่ขึ้นตรงนี้สามสิบสามสิบเมตรผัวเมียเนี่ยพื้นที่เก้าไร่สามงาน
ผัวเมียค่ะท่านผู้ชม
ที่ซื้อล้านหนึ่งตัวนี้แหละนี่เจ้าของเพิ่นจะละงาน
ปู่จะสร้างนะคะสร้างพญานาค
แมน
องค์ปู่องค์ย่า
สามสิบเมตร
สามสิบเมตร
ผัวเมีย
เอาท่านผู้ชม
เราจะได้มาบวงสรวงน้ำเปิ้นเนี่ย
ท่านผู้ชมค่ะ
ระหว่างกลางเนี่ยต้นไม้ต้นไม้ก็บ่ได้ออกบัดนี้พื้นที่นี่จะเป็นน้ำเป็นสระน้ำสะพานที่เขาไปเป็นสะพานใหม่เขาเลี้ยวลงไปก็เห็นป่าเงินป่าทองไหลแลนละรวย
ส
เห็นปะ
งบประมาณจักสิจักล้านไปเรื่อยๆปะ
มกราเริ่มสร้าง
มีบุญ
มกรา
ได้สร้างน้ำเพิ่นเด้อปู่เอ้ยท่านผู้ชมออกเจ็ดสอง
นิยมเพิ่นสิเอาแมคโครมาเองเลย
อ๋อ
เฮ็ดเองเลยก็สิมีบุญบารมีน้ำญาติโยมนี่ละที่เพิ่นว่านี่ละผู้นั้นก็เอามาใส่ผู้นี้ก็เอามาใส่
กันสร้างนะคะ
คือสิพร้อมกันหมดเลยทั้งศาลาหอระฆังเมมเมมเผาศพอันนี้พร้อมและนั่นพร้อมเอาที่พ่อเอาเงินมาใส่เดี๋ยวมันมาเอง
เดี๋ยวมาเอง
นี่
เดี๋ยวมันมาเอง
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
ความมั่นใจสูงเสือครับ
บารมีเนาะ
เดี๋ยวลูกโยนต้นโกโก้มาถวายปู่
ต้นโกโก้
ท่านผู้ชม
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบอกในที่โยมเลยว่าเพิ่นของวดนี้คนละ
ฮอนกระเทียมกัน
กันเล่นเนี่ย
ได้สามตัวง่ายๆว่าได้สามพัน
อ๋อ
ซื้อเบิดสองพันหมดแล้วที่ว่ามาทำบุญปูคือเก่า
จ้ะ
ประมาณได้คิดไปแล้ว
บังเอิญ
แสดงว่าไปซื้อแต่สามหาบริซื้อ
มา
แม่นครับ
เออ
ห้าสามซื้อไปสามตัว
อ๋อผู้โชคดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นผ่านทางมาเพิ่นยังได้โชคเนาะ
วันนาคันมิโซกะสิมากคือเก่าครับ
ค่ะ
มีความตั้งใจมันถึงไงถึงไล่มัน
มีโยมคนหนึ่งมาขอขมาครูได้กลับขึ้นไปสองแสน
โอ้
มาเจอพอดีสองสองหาแปดพอดี
อ๋อ
หมู่บอม
ขอให้เป็นบุญไม่เด้อ
เอามาให้หมื่นหนึ่ง
ผู้ใดอยากเข้ามาก็เห็นตัวเก่าเนาะ
อีนี่มันได้ สองแสนมันเอาไม่
ท่านผู้ชม
งวดนี้บ่ได้จักงวดบ่ได้จักบาท
อืม
บางทีงวดบางทีบ่ได้จักไม่จักบาท
อืม
ก็ซื้อแต่สามหา
อ๋อดวงดวงคนเนาะจังจะได้ดวง
ซื้อซื้อเป็นสองพัน
ต่อบุญเนาะ
บุญต่อบุญได้หลายก็ต้องมาให้หลายบ่
ปูนะปูคุณปูว่าเนาะ
สิว่า
ครับผม
ขี่กระแบบเอาขี่กระบอกมาแลกสร้าง
อ๋อเฉพาะปูเพิ่นว่าให้เนาะ
ต้องบุญ
ปูซี่ปลาขาวว่าเนาะ
ต้องทำบุญนะปูเนาะครับผมบุญต่อบุญไปเรื่อย
ตอนนี้เพิ่นก็เลยบอกให้เขาข้างล่างตึมเลยครับละแสนสองแสนจึงได้เงิน
ค่ะ
ครับผม
สี่เป็นล้าน
ฟังปู
เอาเอาเจอละ
จ้ะสาธุสาธุสาธุ
บ่กี่ทีเด้อว่า
จ้า
เจ๊กว่างเจ๊กว่าง
ขอแก้ข่าวให้แล้ว
สาธุค่ะ ปูบ่แพงแห้งอยากให้มาสร้างน้ำกันเนาะ
เพิ่นบ่ได้
เออ
ขี่เด้อครับ
แห้งอยากให้มาสร้างน้ำกันค่ะท่านผู้ชมมาผู้ใดมากก็สิเห็น
พี่น้องซอย
ไผมากก็สิเห็นล่ะค่ะนี่
พี่น้อง
ผู้ใดมากก็สิเห็นตัวเลขคือกันค่ะท่านผู้ชมใต้ขาปูเนาะเอ่อยอดกฐินก็สองแปดห้าข้างบนก็หนึ่งฮะมึงเลขใส่
ถ้าบังเลข
เลขหยัง
น่ะเห็นบ่
ถ้าบังเลขแต่ว่าต้องทายตัวเงินดอก
นี่บ่เอ้าเฮาก็ซื้อตัวเดียวกันอยู่บ่แม่นบ่
ไม่เจซื้อแต่แปดสองห้า
พี่เดินซื้อคนเดียว
ซื้อคนเดียวแล้วเจ็ดสองห้า
บ่เข้ากันพอดีเลยเนาะเจ็ดสองห้า
ซื้อมาแล้ว
นี่เขาเอิญว่าคนมีดวงนี่ซื้อก่อนหมู
ซื้อแล้ว
โดนแล้วไปซื้อ
ไม่
ก็โดนโดน
ซื้อตั้งแต่โดน
ซื้อ
ซื้อตั้งแต่ยังไม่รู้ตัวเลข
ชื่อลุงเสียงบอกแปดสองห้าแต่ว่าไม่ไม่เอาแต่ว่าไปเห็นคำชะโนดเห็นเป็นหน้าเป็นหน้าแล้วก็ไปเห็นเลขสองหาบางอย่างง่ามก็เลยออกมาเลยสื่อเลยกับเจนเด้
อืม
เลขสองหาเพิ่นขึ้นมากปรากฏว่ามาเก็ต
อืม
บอมา
ก็เลยใส่
เพราะว่าวันเกิดเจ้าของวันที่ยี่สิบเจ็ดก็เลยเอาเก็ตไปเก็ตสองหา
เอารวยรวย
แต่ว่าซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว
ซื้อไว้ตั้งแต่
ซื้อไว้แตะโดนแล้ว
คำชะโนดเห็นซองหาตรงๆอืมเพิ่นบอกแล้วคนขี้ลุง
พ่อคนยันคนขี้ลูก
เจ็ดสองห้ากับแปดสองห้า
ซื้อไว้แล้ว
แล้วครับพี่น้องจัดหนักไปแล้ว
เพราะว่านี่ตัวเงินบ่
เดือนสกาวยังบ่ทันได้รู้ว่าเลขอยู่
ซื้อแต่โดนโดน
ได้ตัวใด
บ่นั่นดิไปซื้อ
ซื้อแต่โดนโดนได้สิบมือแล้วมั้งแตะเลขออกใหม่ๆหมด แต่เลขออกใหม่
เห็นอยู่คำชะโนดซองหา
ตั้งแต่ไปอัญเชิญปูบุญปูสีสุโธ
แมนแต่เส้นแต่ก็เอามาเลย
ซื้อแต่ก่อนนั่นอีกซื้อแต่ก่อนไปเชิญปูอีก
เอ้าบ่แม่นมือ
เจ็ดสองห้า
นั่นแหละ
เจ็ดสองห้า
ขึ้นมาก็เลยพากันส่งกลับขึ้นมา
อันนี้แปดสองห้า เออ
สองหาเดือนสกาว
สองหาอันนี้อันนี้แปดหกเลขเลขแม่ตะเคียน
หาเด็ก เจ็ดหาเนี่ย
เสื้อรถกอม
คือเราไม่คิดไปหรอก
เบิ่งเอาพี่น้อง
อันนี้แปดหกเลขตะเคียนซื้อไว้เพิ่นค่อยไปกี่ไปท่านเพิ่นเพราะว่าไป
สิบห้าใบเสียเด้อ
เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
เอ้า
เอา
เอ้า
นะคะ
เอาซื้ออยู่สว่างกับแปดสองห้ายังบ่ทันได้มาเนาะ
ส่วนมากมีแต่สองห้าเลย
เก้าอัดไว้เยอะเลย
นะ
มีแต่สองห้าค่ะ
เนาะที่แต่สองห้าเพราะว่าไปเห็นอยู่คำชะโนดเห็นคัก
ค่ะ
เนาะ
แม่นว่าเอาเจ้าเบิดแทงอ่ะละสองหาที่เดือนนึงนั่น
แต่ว่าสั่งไว้อีกอยู่เด้ ขาดแต่อยู่ยังขาดอยู่อย่างเดียวคือขาดเก้าสอง
อยู่สว่างสร้างเบิดไว้แล้วอยู่สว่าง
แต่ว่าสั่งไว้เจไว้แล้ว
เดี๋ยวเขาไปเอาแปดสองห้า
แต่ว่ามักเลขนี่ท่าน
เจ็ดสองห้ากับแปดสองห้า
ท่านเดบอกให้เรียกว่าซื้อไว้ก่อนผู้เดียวเลยไปเมาไปเห็นอยู่คำชะโนดเมามาเหมือนเลยนี่ครับเนาะเหมือนเข้าไป
มารวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชม
ใจ